รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไป
นุ้ยขอพูดตรงนี้เลยว่า นุ้ยจะนอนเป็นสะพานให้เขาเหยียบย่ำนุ้ยก้าวข้ามไป
นี่ครับมีการแก้ดวง
ขั้นเงิน สามพัน บาท
ที่นิ่งๆไม่ใช่อะไรนะฮะ
อะไรฮะ
คิดอยู่ต้องออกอะไรบ้าง
คิดอนาคตไม่ออก
ตอนเด็กๆคุณฝันอยากเป็นอะไรฮะ
โตขึ้นผมอยากเป็นอุลตร้าแมนฮะ
อยากเป็นอุลตร้าแมนนะฮะโอเค ทำไมคุณอยากจะปล่อยแสงเล่นเรื่องไงฮะ
ครับผม
การฝันอย่าฝันไร้สาระดิฮะ
อ๋ออย่างลั่นอย่างอย่างน้าละฮะโตขึ้นน้าอยากเป็นอะไรฮะตอนเด็กๆ
วูล์ฟเวอรีน
เออนะ
มีเขาด้วย
ระยะทางหมื่นลี้
ตอนรับเข้าสู่เป่ายิ้งฉุบเงินล้าน เรายังคงตามติดอยู่กับคุณจูเนียร์หนุ่มหน้าตี๋ครับที่ค่อยๆเผยฝีไม้ลายมือในการเป่ายิงฉุบออกมาอย่างเรื่อยๆครับแม้แม้จะเริ่มต้นกับคู่ต่อสู้ด้วยการเสมอกันก่อนนะฮะแต่ก็สามารถเอาชนะในยกต่อๆมาได้ซึ่งดีเจเลิฟและคุณแพรก็คือผู้พิทักษ์เงินล้านที่คุณจูเนียร์ก้าวข้ามมาแล้วว้ายวินาทีนับจากนี้ครับมาติดตามดูซิว่าคุณจูเนียร์จะไปได้ไกลสักกี่น้ำ ได้ไกลสักแค่ไหน
โอ้โห
หนึ่งพันบาท
สองพันบาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือเพชรฆาตสาวสวยแพรพิสาวรัตน์
เอาละฮะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสมอครับ
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เสมอครับ
เอาแล้ว
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนะครับ
โอ้โห สองพันบาทเป็นไงความรู้สึกตอนนี้ความมั่นใจ
เริ่มปล่อยวางแล้ว
นี่ไง
ปลดปล่อย
ปลดปล่อยนะ
นี่เขาบอกว่าได้ สองพัน เขาจะอุ่นใจขึ้น
โอเคนะฮะสามตัวช่วยก็ยังอยู่ครบไปให้ไกลที่สุดเท่าที่คุณทำได้เลยนะฮะขั้นเงิน สามพัน บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ ต้อนรับผู้พิทักษ์ดีเจนุ้ย
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
นี่เป็นผู้พิทักษ์อีกคนนะฮะที่พยายามเลื่อนขั้นเป็นเพชฌฆาต
เดี๋ยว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 อะไรอะไรฮะอะไรฮะ
อะไรนะอะไร แสดงความยินดีกับเขาก่อน
ไม่ได้นี่ศัตรูของคุณฮะนี่ศัตรูของคุณ
น้องแสดงความยินดีกับเขาที่เขาผ่านมาได้ถึงเจอนุ้ย
เพราะฉะนั้นหันมาทางนี้บ้างฮะ ก็นี่ไงฮะกรรมการ
พักก่อนฮะ
คุณนุ้ยฮะคุณจะต้องใช้ผู้ชายคนนี้นะฮะ ข้ามผ่านศพเข้าไปเพื่อจะได้ turn pro
อืม
นุ้ยขอพูดตรงนี้เลยว่านุ้ยจะนอนเป็นสะพานให้เขาเหยียบย่ำนุ้ยก้าวข้ามไปฮะ
โอ้โหยอมพลีกายเลย
นุ้ยเขานุ้ยกำลังทำร้ายรายการอยู่ปะฮะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะแรงสิเนหานะฮะทำให้คนเราละทิ้งหน้าที่ได้ขนาดนี้อ้าวมาเลยฮะ ขั้นเงิน สามพัน บาทกรรมการ
ประจำที่ครับ
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ยังไม่ใช้ครับ
ยังไม่ใช้นะครับ
ครับ
แป๊บหนึ่งได้ไหมฮะ
ฮะ
ระหว่างที่เขาเล่นอยู่ข้างบนก็จะมีการวิเคราะห์
อ่า
ศาสตราจารย์ดรแจ็ค
ครับ
หมอหมอดูชื่อดังปูโลกเบี้ยว
ถูกต้อง
หมอผีเลิฟ อะไรก็ตามตรง
เดี๋ยวนะอาตัดความเห็นของหมอผีเลิฟได้ไหมฮะเพราะว่าซากไพ่ยิปซีเขายังไม่ได้รับการกวาดเลยฮะ โอ้โห
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์วิเคราะห์ว่าเขามันกันล่อนนะ
ฮะ
เขามันจับทางไม่ถูกเลย
อ๋อ เอาละเอาละมาเลยฮะ
เพราะฉะนั้นน้องจะทำให้เขาจับทางน้องไม่ถูก
อ่า
นั่นแหละฮะ
นี่ครับมีการแก้ดวง
โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แม่ผมอยากกราบใจนุ้ยทำเพื่อรายการขนาดนี้เลย อ่ามาพร้อมเดี๋ยวพี่จะจัดจ้างบ่อยๆมา
อ่ามาฮะ
พร้อมนะครับ
ฮะ
ถ้าพร้อมเตรียม
แหม่ วิธีการทำให้คู่ต่อสู้สับสนของดีเจนุ้ยนี่ไม่ปกติครับเฮ้ยไม่ธรรมดาจริงๆครับผู้ดำเนินรายการนี่ถึงกับซาบซึ้งในเจตนาเลยทีเดียว
เดี๋ยวก่อนครับ
อะไรอ่ะ อะไรอีกแล้วอ่ะ
มีสมาธิหน่อย
เออ
มีสมาธิแล้วกดสมาพันธ์ฮะ
ฟัง ฟังดิฮะ หลายคุณเตือนคุณโดนเตือนหลายครั้งนะเดี๋ยวเอาใบเหลืองนะฮะ
ฉันเจอผู้ชาย
ครับ
จ้องตาฉันอยู่
อ๋อ
ฉันขวยเขินนึกออกไหม
คุยเขินได้ไหม
คนเราไม่ใช่ไพ่พระปูน
ไม่ได้
แพรลงมามาจ้องตามาซิว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขินอายไหม
เดี๋ยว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 ตอนนี้นะฮะถ้าเกิดสมมติว่าคุณยังถูกตักเตือนอีกทีนะตอนนี้คล้ายๆใบเหลือง
เป็นไรฮะ
เดี๋ยวมีติดเหลืองแล้วนะฮะอันนี้มีติดเหลืองนะฮะ
ติดไม่มีกฎนี้ฮะ
ติดใบเหลืองฮะโอเคเอามามาขอโทษขอโทษนะฮะขอโทษนะฮะโอเค
แม่ดีเจนุ้ยนี่เขินซะเกินงามเลยครับกรรมการนี้จึงต้องตักเตือนนะฮะแต่ก็ไม่ยอมเลยนะจ๊ะเนี่ยแหมดื้อจริงๆนะจ๊ะดีเจนุ้ย
พร้อมนะครับ
พร้อมฮะ
ถ้าพร้อมเตรียม
และนี่ก็เป็นยกที่หกของคุณจูเนียร์ที่ต้องมาเจอกับผู้พิทักษ์เงินล้านดีเจนุ้ย
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แพ้ครับ
มาแล้วมาแล้ว
นี่ถือว่าเป็นการชนะครั้งแรกของดีเจนุ้ยเลยนะฮะ
แม่แบบนี้เขาเรียกว่าเสน่หาฆาตกรรมหรือเปล่าครับเนี่ยจากที่บอกว่าจะทอดร่างเป็นสะพานให้เขาข้ามไปแต่ผลออกมาอย่างนี้นี่มันตรงกันข้ามเสียนี่
ไหนลองดิจะทำนี่
แก้ดู
จะทำให้ถูกจะทำให้ถูกจะทำให้ถูก
เดี๋ยว ไม่ถูกฮะอ๋อ
โอเคเดี๋ยวนะนะฮะ ห้ามเต้นนะฮะไม่ได้ฮะกรรมการบอกว่าห้ามเต้นนะห้ามเต้น ให้เกียรติสถานที่นะฮะเต้นไม่ได้ฮะ
เต้นไม่ได้ฮะ คุณนุ้ยฮะ
ขอโทษนะห้ามเต้นโอเคเดี๋ยวผมตักเตือนให้ฮะห้ามเต้นห้ามเต้นฮะ
อ๋อเต้นไม่ได้เหรอฮะ
เต้นไม่ได้ฮะ ห้ามเต้น
อ๋อ
ห้ามกระทำการไร้มารยาทในการข่มขวัญคู่ต่อสู้
เออมันมี
อ้าวใส่ความกรรมการซะงั้นครับนานเน็กกรรมการแกยังไม่ได้พูดอะไรเลยเดี๋ยวดีเจนุ้ยนี่ก็เปิดศึกสงครามอีกหรอก
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้จูเนียร์ฮะ ตัวช่วยแพ้หนึ่งครั้งคุณทำงานอัตโนมัติละคุณเหลือสองตัวช่วย คุณมีเงิน สองพัน บาทในมือ และคุณยังไปต่อได้นะฮะตั้งใจให้ดีใช้สองตัวช่วยตัดสินใจให้ดีคุณพร้อมนะ
พร้อมครับ
ขั้นเงิน สามพัน บาทกรรมการ
ประจำที่ครับ
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช่ฮะ
ตัวช่วยไหนครับ
ตัดอาวุธ
ตัดอาวุธอันไหนครับ
กรรไกรฮะ
ตัดกรรไกร
ผู้พิทักษ์ห้ามออกกรรไกรนะครับ
ฮะ
พร้อมไหมครับ
ที่นิ่งๆไม่ใช่เลยนะฮะ
ฮะ
อะไรฮะ
คิดอยู่ต้องออกอะไรบ้าง
ค้อนกับกระดาษนะฮะ ออกได้แค่
มันจะ
ออกได้แค่ค้อนกับกระดาษเท่านั้น
โอเคฮะ
อ่าอ่า
ถ้าพร้อม เตรียม ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
เหลือแต่ค้อนกับกระดาษ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ชนะครับ คุณนุ้ยฮะ
ยังไม่ยังไม่ turn pro สักทีนะ
การที่คุณแพ้เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้เต้นหรือเปล่าฮะ
นั่นน่ะสิฮะ
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฮะกรรมกรรมการเพ่งเล็งคุณเป็นพิเศษเดี๋ยวคุณทำฟาวล์ทีคุณมีติดเหลืองนะฮะ เดี๋ยวติดเหลืองนะฮะ
โอเคเพราะฉะนั้นไปพักครับขอบคุณดีเจนุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้นี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะครับว่าที่ดีเจนุ้ยแพ้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าฝีมือการเป่ายิงฉุบสู้ไม่ได้นะแต่ที่แพ้เนี่ยเพราะว่าไม่ได้เต้นน่ะโอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย
ผมเพิ่งทราบว่ามีกฎห้ามเต้นด้วย
ห้ามเต้นเต้นมันเป็นการเยาะเย้ยคู่ต่อสู้ฮะ
ครับผม
มันดูไม่มีมารยาทนะฮะ แต่ตอนนี้แม้ว่าดีเจนุ้ยเนี่ยจะยังไม่ได้ turn pro
ครับ
แต่ก็ผลาญตัวช่วยที่จูเนียร์มีไปเยอะพอสมควร
อืมถูกต้อง
เหลือตัวช่วยเสมอถือว่าชนะตัวเดียว
ครับ
ตอนนี้เงินรางวัลของคุณนะฮะมาแล้วฮะ สามพันบาท
สามพันบาท
ตอนนี้ก็ต้องกำเงินรางวัลไว้ สามพัน บาทอุ่นๆไว้ก่อนนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูกันว่าคุณจูเนียร์จะทำเช่นไรต่อไป
เหลืออีกหนึ่งตัวช่วยและคุณยังไปต่อได้
ไปให้ได้ไกลที่สุดนะครับ
กำลังใจตอนนี้เป็นยังไงฮะ
เริ่ม มีสะดุดนิดนึง
สะดุดนิดนึงนะฮะขั้นเงิน
ฮะ
สี่พัน บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือเธอคือเพชรฆาตมิงดาวกระจาย
โอ้โห เอาแล้ว
โอ้โหนี่กี่กี่ศพฮะ โอ้โหหนึ่งนะฮะ
อ่า
อ๋อ
ดูฮะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
เหลืออีกหนึ่งตัวช่วยและคุณยังไปต่อได้
ไปให้ได้ไกลที่สุดนะครับ
กำลังใจตอนนี้เป็นยังไงฮะ
เริ่ม มีสะดุดนิดนึง
สะดุดนิดนึงนะฮะไปต่อให้ได้นะฮะขั้นเงิน
ฮะ
สี่พัน บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ ใคร ใคร
โอ้
อ้าว
ย
โอ้โหคนที่ต้องมาเจอกับคุณโจเนียครับเป็นเพชฌฆาตฮะที่เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเลยเธอขึ้นจากระดับที่เรียกว่าอ่อนที่สุดนะครับจนมาเป็นเพชฌฆาตจนได้และเธอคนนี้ไม่ใช่ใครครับเพชฌฆาตมิงยูมิโกะโกโกจะเอ็กโคทำไมเนี่ย
โอ้โห เอาแล้ว
โอ้โหนี่กี่กี่ศพฮะ โอ้โหหนึ่งนะฮะ
อ่า
อ๋อ
ดูฮะ จากที่เธอนะฮะแพ้มาตลอดนะฮะบ่าวยิงฉุบได้ย่อยยับอับจนห่วยแตกไร้ความสามารถนะฮะ ต้องเกริ่นอันนี้ไม่ดีก่อน
อ๋อ
แต่เธอฟื้นคืนชีพเหมือนนกฟีนิกซ์ที่บินผ่านกองไฟฮะ
โอ้โห มีเสรินเลยเสริน
เธอเหยียบย่ำศพผู้แข่งขันขึ้นมานะฮะได้ปอกแขนเพชฌฆาตหนึ่งศพมา
ครับผม
โอ้โหพิธีกรของเรานี่ช่างสาธยายจริงครับแหมเชิดชูซะสูงส่งเยี่ยงนกฟีนิกซ์ในตำนานเลยทีเดียวอันนี้เข้าข่ายสรรเสริญเยินยอแล้วนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดคุณมิ้งแพ้ขึ้นมานี่จะเอาหน้าไว้ไหนละเนี่ย
และคุณกำลังจะเป็นศพที่สองของเธอหรือเปล่า คุณเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่นะฮะ ฝากบอกอะไรกับเธอหน่อยไหมฮะ
ก็ จะพยายามเบามือที่สุดละกันฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพยายามเบามือที่สุดนะ
แบบเอาเบา
เดี๋ยวจะขูดหินปูนเนี่ย
ถอนฟันถอนฟัน
เออเอาละฮะ
เออพูดอย่างกับหมอฟัน คุณมิ้งคุณมั่นใจไหมฮะ
ตอนนี้ น่าอ่าพิสูจน์ให้เราเห็นนะฮะว่าตำแหน่งเพชฌฆาตของคุณไม่ได้มาด้วยโชคช่วยนะฮะมาเลยขั้นเงิน สี่พัน บาท
ประจำที่ครับ โอ้โหข้างบนก็ลุ้นนะฮะ
มา มามามา
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยสุดท้ายไหมครับ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช้ด้วยโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ใช้
อย่าอย่าเพิ่งดูถูกสถิติเธอนะครับ
โอเค
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมเตรียม
นี่ อะไรวะอะไรกระเด็นมาวะ
ยกที่แปดของคุณจูเนียร์กับความมั่นใจเต็มถังครับจึงยังไม่ยอมใช้ตัวช่วยสุดท้าย
บอกได้เลยว่าปังชมเงินล้านนะฮะเพชรฆาตมือซ้ายนี่นี่คนแรกเลยนะ
ถูกต้อง
โอเค
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
มาดูว่าสัญลักษณ์กะโหลกที่แขนเธอจะเพิ่มขึ้นเป็นสองศพหรือไม่
เธอจะเป็นเสาที่ค้ำจุนรายการของเราได้หรือไม่
หรือเธอจะแพ้แล้วเธอจะเป็นตีนคนเดิม โอ้โหโหดเหลือเกิน มามา สัญลักษณ์กะโหลกของเธอจะขึ้นเป็นสองศพหรือไม่
ไป
เฮ้ย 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 นั่นไง นั่นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหจูเนียร์ฮะ
และนี่คือการตอกย้ำความสำเร็จของเธอเพชรฆาตมินดาวกระจา
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
ย
เฮ้ยคุณจะต้องมีการแบบว้า
เอามาหนึ่งสองสาม
เออ งองแงงเลยกันบ้าง
อ่ะ
อ้าวหนึ่งสองสาม
เย้
เออ ไป
ขอบคุณครับ
หน่อมแนมแล้วกันโอเคโอ้โห
ขอบคุณครับ นี่ไง
ไอ้ยะแม่ตั้งแต่เธอขึ้นแท่นเพชฌฆาตครับเธอก็มีฤทธิ์เดชเพิ่มขึ้นมาทันทีชัยชนะครั้งนี้ครับของคุณมิงนี่เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีนะฮะแต่ท่าทางข่มขวัญที่นาเน็กสอนนี่สิครับแม่เธอกลับทำได้คิกขุเกินส่วนคุณจูเนียร์ก็ต้องกลับบ้านไปพร้อมเงินรางวัล สามพัน บาทครับแม่โทษฐานประมาทไปนะจ๊ะ
เสียดายฮะแหมตัวช่วยสุดท้ายของคุณอ่ะแต่เสมอถือว่าชนะก็ใช้ตอนนี้ไม่ถูกกาลเทศะนะ
ครับผม
แต่ก็กลับบ้านไปด้วยเงินก็ไม่มากไม่น้อยนะ
ใช่ครับ
สามพันบาท
พันบาท
เป็นไงความรู้สึกได้มาร่วมสนุกกับเรา
รู้สึก สนุกดีครับแล้วก็ได้เงินด้วย
ครับ ครับผม
ทำไมนะคุณตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยสุดท้ายแล้วฮะ
เป็นอะไร เพราะว่าผมคิดว่าถ้าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ผมจะใช้
อ๋อ
รอบต่อไปฮะ
คือเก็บไว้ในนาทีที่มันวิกฤตจริงๆ
ใช่ครับ
เอาละฮะแต่ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับเชิญคร
ขอบคุณ
คุณจูเนียร์คร
ับ
ครับครับ
ับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันที่มาร่วมสนุกกับทางรายการและสร้างสีสันให้กับเราได้ไม่น้อยเลยนะครับทีมงานนี้ก็ชอบอกชอบใจนะครับก็เลยรวบรวมภาพการแข่งขันทั้งฝีมือและฝีปากที่คุณจูเนียร์ปะทะกับเหล่าผู้พิทักษ์เงินล้านของเรามาให้ชมกันอีกครั้งจ้า
ระยะทางหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรก
โอ้โหคมคายมาก
เราจึงเริ่มต้นกันที่ขั้นเงิน หนึ่งพัน บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือทักดีเจเลิฟ
สวัสดีครับ
ไลค์
โอเคงั้ ตะกรุดมาวางก่อนเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่
เปลี่ยนละฮะ
ผมนี่นี่ไพ่ยิปซีเป็นลูกเงิน
อ๋อ
ไพ่ตัวนี้บ่งบอกถึงอะไรฮะ
โอ้นี่รวยเลยมีเงินตั้งสิบสิบเหรียญ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เสมอครับ
เอาแล้วนี่อิทธิฤทธิ์ไพ่
อิทธิฤทธิ์ไพ่
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ชนะครับ
หนึ่งพันบาท
สองพันบาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือเพชรฆาตสาวสวยแพรพิสารัตน์
เอาละฮะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสมอครับ
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เสมอครับ
เอาแล้ว
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนะครับ
สองพันบาท
นุ้ยขอพูดตรงนี้เลยว่านุ้ยจะนอนเป็นสะพานที่เขาเหยียบย่ำนุ้ยก้าวข้ามไปฮะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตัดอาวุธ
ตัดอาวุธอันไหนครับ
กรรไกรฮะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สามพันบาท คันเงินสี่พันบาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ
จะพยายามเบามือที่สุดละกันฮะ
โอ้โหหนึ่งนะฮะ
อ่า
อ๋อ
เฮ้ย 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 นั่นไง นั่นไงล่ะ โอ้โหไม่ธรรมดาครับ โอ้โห
เรียกว่าผมดูแลมือทำทรีทเมนต์มือมา เพื่อมาใช้ในเกมนี้โดยเฉพาะ โอ้โหมันต้องใช้ผมจะนี่มากผมฉีดฟิลเลอร์
สังเกตไหมฮะเห็นที่มือสั่นๆไหมฮะ
เป็นโง่เฮงก็เปิดฟ้าครับ
เปิดฟ้า
ถ้าโง่เฮงต้องด้านนี้เลยครับแม่หมอครับคนนี้จะไปได้ไกลไหมฮะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ยังไม่สำเร็จครับยังไม่สำเร็จ
ครับผม
แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีคนทำได้
สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะสัมผัสความรู้สึกในการเป่ายิงฉุบที่ไม่ธรรมดาฮะเพราะนี่มันคือมันการสร้างเงินล้านให้กับคุณผู้ชมนะครับ
นั่นแหละครับสมัครเข้ามาตามที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะฮะรับไม่อั้นทุกเพศทุกวัยใครก็ได้ที่แค่ออกมือค้อนกรรไกรกระดาษได้เท่านั้น
ใช่ครับ
ถ้าคุณทำสำเร็จซึ่งมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะฮะเงินสดหนึ่งล้านบาทรอมอบที่นี่ทุกวันครับจากธนาคารกรุงเทพ มาเลยต้อนรับนะครับบรรดาคนเก่งคนกล้าทั้งหลายแหละ
ดีครับ
และก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมเดาได้แล้วว่าผมจะพูดว่าอะไรว่าอาจจะเป็นคนนี้ครับเจ้าของเงินหนึ่งล้านบาทคนแรก
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
แม่ผู้เข้าแข่งขันคนนี้ครับแค่ก้าวแรกก็เดินเข้ามาก็มีลีลาซะแล้วแถมเป็นคนมีมารยาทซะด้วยเอาละเข้ามาแล้วครับปิดประตูแต่มันมีบานประตูซะที่ไหนเล่าปะเทาะ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับ โอ้โห โอ้โหตายตาย
ขวัญเอ้ยอยู่กับเรียม
เดี๋ยวฮะ
เออฮะ
หน้ายังไม่น่าตกใจใครแล้วนะฮะ
เออ แม่หน่วยก้านไม่ธรรมดาแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักหน่อยฮะ
สวัสดีครับชื่อพิสิทธิ์วสุแสนทวีสุขชื่อเล่นชื่อเอ็มครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพฟรีแลนซ์ บางทีก็อยู่วงการเพลงวงการหนังทำอะไรเหรอ <laughs> ขายแผ่นผีซีดีเถื่อนจะบ้าเหรอ <laughs> วันนี้นะบอกได้เลยว่าผมดูแลมือมาอย่างดีผมพามือไปดูหนังไปกินข้าวทาครีมฉีดฟิลเลอร์พาไปฟิตเนส <laughs> ห้านิ้วนี่ผมจะท้าผู้พิทักษ์ตั้งห้าผมจะดึงกระชากเอาเงินล้านมาใส่กระเป๋าผมให้ได้ <laughs> จะคิดว่าผมจะไม่กล้าเอา
เอ็มครับอ่านอกจากหัวเถิกแล้วตัวปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ไม่เห็นเกี่ยวไม่ต้องเท้าความอย่างนั้นก็ได้
อ่า โอเค
เป็นพิธีกรร่วมรายการทีวีครับ
อ๋อ
พิธีกรร่วมโอ้โหวงการทีวีถึงจุดตกต่ำแล้วอย่างนี้นี่เอง
ใช่
ฮะ
ดาวรุ่งพุ่งปิดๆพี่
พุ่งปิดๆเลยนะ <laughs> พุ่งไม่กับปิดๆนี่ไม่น่าจะเป็นดาวนะทำรายการแนวไหนฮะ
เกมโชว์ครับ
เกมโชว์
เกมโชว์ด้วย
ในงานพิธีกรของคุณนี่ต้องใช้ความสามารถในการปล่อยยิงฉุบไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเลยนะ
อืมคุณคุณ
ถ้าได้อ่า
คุณเป่ายิงฉุบเก่งในระดับไหนฮะคุณมีการซ้อมมาก่อนบ้างไหมฮะ
เรียกว่าผมดูแลมือทำทรีทเมนต์มือมา เพื่อมาใช้ในเกมนี้โดยเฉพาะ
โอ้โหมันต้องใช้
มือผมจะนิ่มมากผมฉีดฟิลเลอร์มา
สังเกตไหมฮะเห็นที่มือสั่นๆไหมฮะ
แปลว่าตื่นเต้น
บ้าเรื่องจริง
เอออ๋อมีการทำทรีทเมนต์มือมานะฮะอือหือ
ครับผม
โอ้โห
แหมคุณเอ็มครับมีการทำทรีทเมนต์มือมาก่อนด้วยแต่ว่ามันเกี่ยวกับการเป่ายิงฉุบไหมล่ะเนี่ย
โอ้โหแช่ปาราฟินมา
โอเค
อ๋อเตรียมตัวมาอย่างดีเรื่องนอกจากการดูแลมือเนี่ยแล้วในแผนการเล่นละฮะ
ครับ เรียกว่าใช้สุ่มดีกว่า
ฮะ
อืม
อย่าให้คู่ต่อสู้เขาเดาทางได้
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ด้วยความเคารพเลยผมสงสัยหน้าผากสูงหรือคิ้วต่ำฮะเนี่ย
ครับผม ยังไงครับ หน้าผากเขาเยอะ
เป็นโง่เฮงก็เปิดฟ้าครับเปิด
โง่เฮงหน้าผากกว้าง
เปิดฟ้า
ฟ้าครับ
ถ้าโง่เฮงต้องด้านนี้เลยครับแม่หมอครับคนนี้จะไปได้ไกลไหมฮะ
ฮะ
เกิดวันพุธเอ้ย
ไปได้ไกลไหมฮะ
เกิดวัน
อันนี้ให้ดูคุณผู้ชมดูโง่เฮงด้วยอันนี้จะไปได้ไกลไหมฮะ
เกิดพฤหัสครับราศีเมษ พฤหัสครับพฤหัสราศีเมษปีชวดยี่สิบหกเมษายนสองห้าสองเจ็ด
อืม
โอ้นี่สองเจ็ดสองเจ็ดนี่ไปขนาดนี้แล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ <laughs>
นี่สองเจ็ดนะ
เคยชั่วมาก่อนไหม
อ่า เป็นคนไม่ดีอะฮะคือเป็นคนไม่ดี
มัธยมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะสองเจ็ดยังไปขนาดนี้ปีหน้านี่ไม่หวีบาร์โค้ดแล้วเหรอฮะ
กูเชฟแมนจู
แถวบ้านมีกัมมันตภาพรังสีอ่ะเนี่ย
เพราะว่าถ้ามันเคยชั่วมาแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นคนดี
อ๋อกลับใจใช่ไหมฮะ
อ่าแต่ไม่รู้มันกลับใจหรือยัง
ครับแล้ว
อ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดแม่หมอมีโอกาสลงมาค่อยดูกันยาวๆ
ดีครับ
ถามเลยแล้วกันนะฮะเอ็มถ้าเกิดคุณได้หนึ่งล้านบาทนะฮะ คุณจะทำอะไร
บอกตรงๆไม่โกหก
ครับ
ครับ
เอาไปถลุงครับ
ถลุงเลยนะ
ใน
ผมว่าคุณอย่าถลุงเลยฮะ
ยังไงฮะ
กำเงินหนึ่งล้านนะฮะไปสเวนสันแฮร์เซ็นเตอร์ ผมบางไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพราะว่าคุณวิภูมหาราชตะเนี่ยเขาบอกเอาไว้
เออ
ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ฮะ
ไหนไหนลองดูแผนในการถลุงเงินคุณบ้างนะฮะว่าจะหมดไปกับด้านไหนบ้าง
ให้ที่บ้านก่อนครับให้ที่บ้านก่อน
อืมที่บ้านซัก
เอ่อสักครึ่งหนึ่งแล้วกันผมอาจจะใช้ส่วนตัว
ห้าแสน
ห้าแสน
อืม
โอเค
แล้วไงต่อครับ
อีกห้าแสนนะฮะ
ก็เอาสร้างเนื้อสร้างตัวครับ
สร้างเนื้อสร้างตัว ด้วยวิธีการไหนห้าแสนบาท
ก็ซื้อคอนโดซื้อรถซื้ออะไรไปเรื่อยครับ
โอ้อย่าไปซื้อเลยรถเสียเวลา
ทำไมฮะ
ทำไมครับ
ไปนิวลาวันนะฮะยังไงพอผม
โอเค
คุณนี่มีปัญหา
ผมมีเงินห้าแสนผมเอาไปปลูกผม
มีปัญหากับกบาลผู้แข่งขันตลอด
เออ ไม่เห็นแล้วขัดใจสองเจ็ดยังขนาดนี้
ครับผม
ปีหน้านี่ผมว่า พระเจ้าอาวาสบอกเลยนี่เหมาะแก่การบวชแบบว่าในพุทธศาสนามาก
ทำไมฮะ
โกนหัวมีดโกนไม่สึกเลยนะฮะ เอาละแต่ยังก็ตามแต่คุณมีฝันอะไรก็ตามแต่ผมขอให้มันเป็นจริง
ประหยัดมาก
แหม่พิธีกรของเราก็วนอยู่กับศีรษะของผู้เข้าแข่งขันนะครับโอ้ยจะไปยุ่งอะไรกับเขาเล่าอ่ะเวลาก็หมดซะแล้วครับแต่ความสนุกสนานก็ยังมีต่อให้ชมอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะติดตามชมกันได้ครับในตอนหน้ากับเป่ายิ้งฉุบเงินล้าน
ตัวช่วยที่สองนะครับคุณสามารถรับหวีได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีไม่มีรับหวีไม่มีรับหวี
ตัวช่วยที่สองและตัวช่วยที่สามคุณสามารถรับน้ำยาปลูกผม
ไม่มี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 แล้วก็เออแต่ถ้าในกรณีที่คุณออกผลเสมอสามครั้งติดครับ
ยังไงครับ
มะมาสมุนไพรหมักผมนะฮะจะมอบกระเช้าไปหมักในที่บ้านท่านตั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 น
ฮะตัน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 
โทษนะเดี๋ยวนะโทษนะ คุณเป็นพิธีกรร่วมหรือคุณเป็นขี้เมาขี้เมาบ้านนอกคะเนี่ย